ค่ะมื้อนี้ก็ พี่พน้องมาสับดอกกระเจียวเด้อจ้านี่ มื้อนี้ก็สิมาสับดอกกระเจียวอีกจ้านี่ ออกหลายคักจ้านี่ ได้เวลามาสับอีกแล้วจ้านี่ ปูตัวถีบตัวแดงเลยจ้านี่ มีแต่ดอกแดงดอก ขาว
นี่ก็ดอก ออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่อยตัดค่อยสับครับ อู้นขาวๆเต็มป่าเลยครับ
เอาบีบี
หลายคักครับพี่น้องเอ้ย มันออกในป่ายางครับ ดอกกระเจียว นี่แหละครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับ ขาวๆนี่พี่น้องเห็นบ่ ออกไปพุ่นแหละขาวๆออกหลายครับ
เอาบอกแนวแดง
นี่ก็เบิ่งว่าพี่น้องนี่ งามคัก
ออกคักออกแน่จ้ะนี่ เออ
โอ้ยดอกนี่งามอีหลีเนาะเป็นกอเลยมันจากต้นพุ่นนี่จากดอกพุ่นนี่
ออกสีขาวจักหน่อย อู้ออกหลายเนาะ เบิ่งตัวนี้ก็หมดก็กินหมด
ครับ นี่ มีแต่ดอกกระเจียวเลยครับ ทางพุ่นก็หลายครับพี่น้อง พุ่น ขาวๆพุ่นเต็มป่าเลยครับนี่ มาทางพี่ก็เห็นครับพี่น้อง ครับนี่ก็ดอกจะซี่แหละนี่ ดอกกระเจียว ครับ น้องเห็นว่านี่ครับขาวเต็มนี่ครับ นี่ดอกกระเจียวเลยครับ ครับนี่ก็ดอกกระเจียวตัวนี้งามคือกันนะครับนะ
ออกหลาย
เอาตัดเลยวะ
ตัดก็ตัดสิ
ครับ
นี่มันสิได้ เอองามคัก
นี่ก็ดอกหนึ่งนะครับ
แต่ดอกใหญ่ๆงามๆ
งามๆเลย
คืนกับฝนตก ตัวนี้คือออกคักออกแน่เถอะ ปาด อู้ ดอกใหญ่นำ
จัก
สองดอกอยู่แต่ใหญ่นะ
สองดอก ดอกใหญ่
โอ้ อ๋อ
ครับ
นี่ดอกหนึ่งมั้งนี่ โอ้
ดอกใหญ่เลย
ยังไง โอ้
ตัวนี้หลายดอกเหรอ
หลายวะ จะจุ่มก็มีเนาะ เห็นโบตัวจุ่ม หนึ่งสองสาม
มันสิออกอีกวะ
สี่แมน
โอ้ตัวนี้สองดอกว่ะ
โอ้กำลังออกอีกนี่เห็นบน
แล้วก็เอาเสียมมาซับเนี่ยมันสิขาดหมดเลยนะ
โอ้ขาวงาม นี่นี่กำลังออก ตัวนี้สองดอกโอ้ ลักตู โอ้นี่ สามสี่ดอก ห้าดอก
บางนี่ก็มีนี่ก็มีติดต่อกันนี่ครับนี่ นั่น
ตัวนี้มันเป็น ออกแดงจากหน่อย
ไปตรงนั้นครับไปพุ่น
โอ้น่ะ โอ้ได้ลายแล้วตัวนี้ นี่
ตั้งแต่ออกอีกหลาย
กำลังออก
ดอกดีนะ
นี่เห็น
อันนี้มันถึกฝนมาพอดีนะ
เขียวแดง
อันนี้ก็ แม่นสองดอกมัน
สองจังหวัดสามดอกนี่ ตัวจุ่มเอา เอาตัวตะบาน โอ้ สามดอกตัวก็นี่ โอ้ นี่ตัวนี้คือเป็นจังซี่
ก็ได้หลายอยู่ครับชุดนี้ออกหลายครับ
โอ้
ครับนี่ดอกนี้งามงามคัก
งามคักงามแน่ต้นสูง
ต้นสูง
โอ้นี่ เบิ่งกำลังจูมนี่ เจียวแดง เขียวแดง ดอกใหญ่
ครับในป่าย่างนี่ครับมีแตงโมครับ แตงโมหน่วยแหละครับ นี่ สองหน่วยครับ แถวนี้ก็มีหลายดอกอยู่ครับนี่ โอ้ออกคัก ชุดนี้ออกคักออกหลายครับ ก็ได้เครื่องคุแล้วครับ นี่ทางพี่ก็มีครับ สองดอก อีก
นี่ของพี่ทั้งหลาย
ครับอยู่นี่ก็มีมะฮุงครับ โอ้มะฮุงหน่วยใหญ่ครับ นี่ก็มาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ครับ ต้นนี้ก็ นี่ก็หน่วยยาวครับมะฮุงครับ ต้นน้อยหน่วยยาว เบิ่งกระเจียวดอกขาวจนพูนเลยครับ นี่จะพาพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียวนี่ใหญ่งามแฮง ครับ เบิ่งมัน งามอีหลีครับ จากดอกอยู่นี่
หนึ่ง
ออกเป็นกอ
สอง สาม โอ้ตัวนี้ใหญ่ สี่ โอ้ ห้าโอ้ ดอกไหม ปั๊บ เฮ้ย มีแต่มดตัวนี้ หมดแล้วนี่
เป็นดอกกระเจียวที่เอามาปลูกเด้อพี่น้อง ไปเอามาจากอยู่ป่าพุ่นนะครับ เอามาปลูกไว้ คันบ่เอามาปลูกไว้ก็สิสูญพันธุ์แล้วครับเดี๋ยวนี้ อยู่ป่าก็บ่มีแล้ว ช่วงน้ำท่วมหายไปหมดครับ แต่ดีที่ได้เอามาปลูกไว้
บ่ได้เอาหมดเอาเลย
อันนี้ก็เป็นต้นสละครับ สละที่เอามาปลูกไว้ บ่ทันฮอดปีหรอกครับนี่ ที่เอามาปลูก ลองเบิ่งครับ ปลูกอยู่หกต้นครับ พุ้นก็ต้นหนึ่งครับพุ้น ออกเต็มป่าเลยครับ ดอกกระเจียว
ได้หลายต้น
นี่ก็มะม่วงครับ กำลังเป็นหน่วยครับนี่ เป็นปลูกไว้ โอ้ ด้วงเจาะกินจนว่าหมดครับ เกือบตายแล้วครับ มะม่วง พุ้น ยังหลายดอกอยู่ครับ แนมเห็นขาวๆ ไปพุ้นแหละครับ
เอาบ่นี่
ดอกกระเจียว
แนมหลายแล้วไว้เก๊ครับนี่ น้ำแช่น้ำหมดแล้วบ่
ดอกหลายครับพี่น้อง พุ้น มีแต่ดอกกระเจียว อยู่เต็มป่าเต็มดงเลยครับพี่น้องนะ มาทางพี้ก็ดอกครับ
อันนี้ก็ย่างเหยียบซุมื้อเด้เนาะ
หม่องนี้ทางหม่องย่างนี่
โอ้ งามเว้ย เอาหนังนี่
ห้อยย่างเหยียบแล้วนี่
โอ้
มันมุน
เจ้าของล่ะเหยียบเบิ่งเต้งทาย โอ้ คักเลยเนาะ
นี่ครับ ผักบุ้งนี่ก็งามครับ ลกไปขายแน่แล้วครับ และนี่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายอย่าง หลายๆ อย่างครับ ผักบุ้ง
ผักบุ้งก็พอขายแล้ว
ถึงพวงตุ้งถึงหยังก็หลายครับ นี่ผักบุ้งรุ่นก้นรุ่นหลังครับ นี่ครับกวางตุ้งอีกครับ กวางตุ้งดอกเริ่มดอกแล้วครับ เริ่มตัดไปขายแล้ว <coughs> ถ้าพี่น้องอยากได้กวางตุ้งก็มาซื้อได้เด้อครับ อยู่สวนครับพี่น้อง โอ้ หลายคักแม่นเบิ่งว่า มันดอกมันยืดยาวครับ สูงครับ นี่ ทางพี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งนะครับนี่ คนละพันธุ์ครับนี่ ทางพี้มันสีเขียวครับ นี่ครับ กวางตุ้งกำลังดอกแล้ว พอดีแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ตังโอครับ เป็นตังโองาม มื้อวันจันทร์นี่ก็สิได้ไปขายอยู่ตลาดนัดอยู่ครับ เมืองลิงพุ้นแหละ มะเขือเทศก็หน่วยดกครับ เขือเทศหน่วยดก ใส่ปั๊มหดอยู่ครับ มีฮอดผักหลายอย่างเนาะครับนี่ เอิ้นหยังนี่ สะระแหน่บ่นี่ ถ้าจำบ่ผิด ครับนี่ผักสลัดครับ สลัดก็มีหลายอย่างหลายพันธุ์อยู่ครับ
จักโมงแล้ว
บ่ว่าแต่สลัด บ่ว่าแต่ผักดอกครับ ข้าวโพดก็งามอีกครับนี่ เกือบท่วมหัวแล้ว เกือบสิออกฝักแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิออกฝักแล้วนะครับ ข้าวโพดหวานเลย นี่ก็ต้นหอมครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์ครับ หดผักนะครับ สปริงเกอร์ อันนี้พวกผักกาดครับ ผักกวางตุ้งแหละครับ ต้นหอม ปลูกใหม่นำเรื่อยๆ กำลังออกอยู่ครับ มาทางพี้อีกก็กวางตุ้งหลายครับ พู้นอยู่ทางป่ากล้วยพุ้นครับ ก็มี มีแต่กวางตุ้งล่ะครับ กวางตุ้งดอก นี่โหระพา กินก้อยงัว ลาบงัวครับ แซ่บ นี่ครับผักบุ้งหว่านใหม่ครับ กำลังได้ออกอยู่ครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งทางพี้ครับ ทางพี้ก็สลัดครับ สลัดกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งชุดนี้หลาย นี่ก็แปะใหม่ครับ กวางตุ้งคือกันนะ มีหลายชุดหลายรุ่นครับ กวางตุ้งเมื่อตัดแล้วก็แปะตามไปเรื่อยๆ จั่งสิได้ขายต่อเนื่องครับ